มากี่งวดแล้วเนาะคุณพ่อ
สี่งวดแล้วครับ
สี่
สี่
โอ้สี่
งวด
งวด
งวดแล้ว
แล้ว
ปีใหม่มานี่ปู่บอกว่าปู่จะให้โชคด้วย
โอ
อ่าปู่จะให้โชคด้
บอก
้
วยอ๋อบอกตรงๆนะ
ตรงๆเลยเมื่อคืน
หึ
เมื่อกี้
สี่งวดนี้ได้สามกว่าครับ
สามล้านกว่า
สามล้าน
สามแสนกว่า
โอ้โห
สามล้าน
สามแสน
งวดนี้แหละครับ
สามแสน
สี่งวดสามแสนกว่างวดแต่ละงวด
เขาก่อน
งวดก่อนก็จุดได้แปดศูนย์เจ็ดซึ่งตรงกับเลขเอ่อเลขธูปของอาจารย์เนาะคุณพ่อบอก
ฝันว่ามีคนไปช่วยเรางวดนี้
โอ
อื้ ม
มีคนร้ายจะไปทำร้าย ปู่ช่วย
อืม
เด็ก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Kap tan dam sing นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์นอตตี้นะคะ ตอนนี้นะคะมีโอ้มีผู้โชคดีนะคะ
มีผู้โชคดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มีผู้โชคดี
โอ้คุณพ่อกลับมาอีกแล้ว
นำหัวหมูมาถวายปู่องค์ดำนะครับนี่
โอ้หัวหมู
หัวหมูหัวใหญ่เลย
มาแต่เช้าเลยนะฮะ
แล้วก็หนามแดง
โอ้คุณพ่อ
เขียนอะไรมาครับเนี่ยข้างใน
เออนะครับ
<laughs> ยายบิน
<laughs> ราคา
ราคา
ค่ะ
สวัสดีเป็นทางการนะครับ
ครับผมสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ครับคุณพ่อสวัสดี
ะค่ะ
ทางการครับผม
ครับทั้งสองคนเลย
คุณพี่มาจากที่ไหนครับนี่
สกลนครครับ
มาจากสกลนครโอ้้โชคดีเยอะไหมครับ
สกลนครโอ
โชคดีมาเรื่อยๆครับ
เนี่ย อ๋อโชคดีมา
โชคดีเรื่อย
โชคดีมาเรื่อยครับ
เรื่อยๆ ครับ
ได้มากี่งวดแล้วเนาะคุณพ่อ
สี่งวดแล้วครับ
สี่
ๆสี่
โอ้สี่
งวด
งวด
งวดแล้ว
แล้ว
ปีใหม่มานี่ก็สี่งวด
โอ้
ตั้งแต่ปีใหม่มา
ตั้งแต่ตั้งแต่ปีใหม่มาเหรอครับอืม
ครับแต่ปีใหม่นะครับ
ถูกมาสี่งวดแล้ว ถูกเยอะไหมครับคุณพ่อแต่ละงวด คุณพี่
ก็ สี่งวดนี้ได้สามกว่าครับ
สามล้านกว่า
สามล้าน
สามแสนกว่า
โอ้โห
สามล้าน
สามแสน
งวดนี้แหละครับ
สามแสน
สี่งวดสามแสนกว่างวดแต่ละงวดนี่เกือบแสนทั้งนั้นแสดงว่า
อืม ครับ
ใช่
แสนกว่าก็มีสี่ห้าหมื่นก็มีโอ้
อื
อืมครับ
บางงวดแสนกว่าบาง
ม
อ่าอ่า
งวดสี่ห้าหมื่น
ค่ะ แล้วงวดล่าสุดนี้คุณพ่อได้เท่าไหร่คะ
ได้ได้สองหมื่นกว่า
โอ
โอ
เองครับ
้
้ได้
ไม่ไม่ไม่ได้เอาตรงเพราะว่าเลขธูปมันจะเป็น
ได้ได้เลขตัวไหน
เป็นแปด แปดศูนย์เจ็ดตรงกันกับเลขอาจารย์ครับ
อืมเลขธูป
อืม
เลยไม่ซื้อกลับครับ
ของคุณพี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้ตรงกับของอาจารย์เลยอ๋อ
ครับ ตรงกับของอาจารย์ครับ
โอ
อืม้
ก็เลยมั่นใจ
จุดเลขธูป
แสดงว่าธูปแม่น
ก็เลยมั่นใจ
ครับ
จุดธูปแม่นนะนี่เรา
ใช่แสดงว่าคุณพ่อ
อืม
ต้องตามนะนี่
เพิ่นจุดธูปแม่น
ครับ
ธูปแม่น
คุณพ่อจุดธูปไหมครับวันนี้
แล้วแล้วก็เลยได้ได้ตัว
จุดครับ
อ่
ธูป
ไหนครับ
า
ธูปขอเพราะว่าเอา ถวายองค์ดำไปอยู่ด้วย
อ๋อ
อืม
ก็เลยเอาธูปมาจากนู้นธูปที่ให้ไป
อ๋อ
อืม
ขออยู่ตรงนู้นแล้วก็เชิญท่านกลับมาอยู่นี่ด้วย
อืม
กลับมาที่บ้านก่อนนะว่าอย่างนี้
อ่า แล้วก็จะมาจุดที่นี่ใช่ไหม
อืม
นะครับมาจุดที่นี้ครับ
ครับวันนี้ อ๋อเดี๋ยวเรารอ
ผม
เลขธูปของคุณพี่นะครับ
ค่ะ
อ่า
วันวันนี้
งวด งวดที่แล้วนี่จุดตรงกับของอาจารย์เลย
เฮ้ยไม่ได้มี
ครับ
ไม่ได้มีแค่หัวนะมีเท้าด้วย
อ๋อมีเท้า
อ๋
มีครบ
มีครบหมดทุกอย่างเลย
อมีครบเลย
ครบหมดอุปกรณ์เครื่อง
ครับ
เออ
โอ
ในตับ
ครบทุก้อย่างไม่ใช่เฉพาะ
ข้างในสัตว์ไต
ค่ะ
หัวนะครับ มีเครื่องลาบด้วย
ครบทุกอย่างครับ
เออครับ
อื มโอ้มีน้ำจิ้มพร้อมเลย
อืมกูครบ
จิ้มด้วย
โอ้มีน้ำจิ้มด้วยครับ
มีน้ำจิ้มด้วย
อืม
ตอนตอนที่คุณพี่มาเนี่ย มาบ่อยไหมครับ มาที่นี่นะ
มาสิบครั้งนี่แหละ
สิบครั้งโอ้โห
สิบครั้ง
สิบเที่ยวนะ
สิบเที่ยว
ครับ
สิบเที่ยวเลยอ่ะ
อืม
เที่ยวไหนมันเข้าเราก็มาเรื่อย
มา
โอ
โอ้มาด้ว้ยด้วยใจด้วยศรัทธาใช่ไหมครับ
ๆครับ ด้วยใจครับ ด้วยศรัทธานับถือเชื่อถือครับ
อืมนับถือ ครับผม
อืม
ก่อนมานี่ได้มีฝันมีอะไรไหมครับพ่อ
อะไรครับ
ก่อนมาที่นี่ครับ
มีครับมี
ฝัน
อ๋อมีฝันฝันว่า
โอ้
มีฝันครับ
ยังไง ก่อนมาในฝันว่ายังไง
ฝันว่ามีคนไปช่วยเรางวดนี้
โอ
อื้ ม
มีคนร้ายจะไปทำร้าย ปู่ช่วย
เอา
ดึงออกแล้วเขาลองกรีดไปเลยเขา
อืม อืม
โอ
หนีไปเลย
อืมก็หนีแล้วใช่ไหมตอนนี้นะครับ
้
มั่นใจงวดนี้แหละ
อ๋อ เออ คนร้ายหนีไปแล้วนะครับ
เออคนร้ายหนีไปแล้ว
อืม
โอ้จะมีคนมาทำร้ายคุณพ่อเหรอ
เป็นนิมิตหมายที่ดี
เออใช่ใช่เป็นผู้หญิงครับ
คะ เฮ้ยคุณพ่ออายุเท่าไหร่คะ
หกสิบอะไรหกสิบเจ็ดครับ
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ด
โอ
ครับ
อ๋อ
หกเจ็ด้เก้าเจ็ด
หกเจ็ดนะฮะ
เอาเอาแบบนี้
ค่ะเอาเลย
เอาแบบแบบไหนก็วางเลยครับคุณ คุณพี่
หกสิบเจ็ดนะคะอายุฝันว่าจะมีคนไปทำร้ายนะคะ
วาง
แล้วก็ปู่ไปช่วย
อ่าแล้วก็ปู่ไปช่วย
เออปู่ไปช่วยเป็นเป็นผู้หญิงเหรอครับมาทำร้าย
เป็นผู้หญิง
อ๋อเป็นผู้หญิงอืม
อืม เป็นผู้หญิงจะมาทำร้ายแต่ว่าปู่ไปช่วย
แล้วปู่บอกว่าปู่จะให้โชคด้วย
โอ
เออปู่จะให้โชคด้
บอก
้
วยอ๋อบอกตรงๆนะ
ตรงๆเลยเมื่อคืน
หึ
เมื่อคืน
ครับ
แสดงว่ามีตัวเลขมาแล้ว
เออ
เออ
ก็จะมามาเอาธูปนี้หรือเปล่า
ปู่ปู่ปู่ให้มาแล้ว
ปู่
ทูบทูบเอามาจากบ้าน
อ๋อ
โอ
ที่เอาไปแล้ว
อ๋อ
้
ไปขอตรงนู้นแล้วก็
ครับ
อืม
จะเอากลับมาจุดตรงนี้
ครับ
ค่ะ
เรารอดูที่ธูปเนาะ
ใช่ใช่
เป็นธูปที่พ่อเพิ่นบูชาปู่องค์
ที่ บูชาปู่
ที่บูชา
ดำไป
องค์ดำ
ไปจาก
โอ
จากที่
ไหนเอาปู
้
ตำหนักปู่
ดำ
ใช่
ใหญ่
เออแล้ว
อ่าองค์จำลองไปไว้ที่บ้าน
เราให้ไปด้วย
อื
ครับ
อ่าแล้วก็ได้ธูปไปด้วยแต่คราวนี้ยังไม่ได้จุด
ม ค่ะ ถือมาจุดที่นี่
ก็เลยเชิญท่านมากลับมาบ้านที่นี่ก่อน
เชิญท่านมากลับมามาจุดที่
บ้านเนี้
อ๋อ
นี่ครับ
ยบ้านก็คือที่นี่แหละตำหนักปู่ใหญ่เนี่ย
เออที่นี่ครับ เชิญ
อืม
อ่าแล้ว
ท่านมากลับมาตำหนักก่อนบอกว่า
อ่า ครับ
อื
ค่ะ
ม
แล้วก็จะมาจุดที่นี่
ไปด้วยกันบอกว่าอย่างนี้ครับ
อ่าไปด้วยกันโอ้
ของแท้นะเครื่อง
<laughs>
บอกว่าไปด้วยกันอืม
ในครบ
ใช่ครบทุกอย่างเลย
ครบทุกอย่าง
เดี๋ยวให้คุณพ่อทำพิธีนะครับเดี๋ยวเรารอลุ้นธูปของ
นะ
อ่ารอลุ้นธูปนะคะงวดก่อนก็จุดได้แปดศูนย์เจ็ดซึ่งตรงกับเลขเอ่อเลขธูปของอาจารย์เนาะคุณ
คุณพ่อ เขาก่อน
ตรงกับเลข
พ่อบอก
ครับ
อาจารย์
อ่าคุณพ่อก็
ตกครับ
จัดนะคะเจ็ดแปดได้มา
ตกแรงนะ
มาจากสกลนคร
สองหมื่นกว่านะคะทุกคน
ตอนนี้ลูกๆก็ไปสกลเหมือนกัน
เออ
ได้ทั้งหมดก็ตั้งแต่ถูก
ตกแรง
ฝนตก
มาก็สามแสนแล้วสามแสนกว่าแล้วนะครับ
อืม สี่งวด
ครับ
ป่าสามแสน
ตั้งแต่หลังปีใหม่มาเนี่ยครับ
โอ้โห
ถึงงวดติดมาด้วยศรัทธามาที่นี่ก็สิบครั้งแล้ว
มาสิบครั้งถูกสี่งวดรับโชคสามแสน
แล้วมาถามคุณพ่อกันครับ มาแต่ละครั้งนี้เราขอจากปู่ยังไงครับ
ก็
มีวิธี
เราเรามีเราก็ขอกับปู่ว่า
อืม
ว่าจะมาถ้าได้ถาได้ตรงแล้วจะมาแก้บนให้
ค้รับ อื
ครับ
อืม
ม
เราก็ได้น้อยได้มากเราก็ต้องมาตามคำพูดของเราครับ
ครับ
อันนี้คุณพ่อบนเป็นหัวหมูเลยใช่ไหมโอ
ครับบนเป็นหัวหมูเที่ยว
อ๋อบนเป็นหัวหมู
้
ที่แล้วครับ
เลยนะครับ
พ่อสังเกตดูหลายคนแล้วที่บนเกี่ยวกับหัวหมูเนี่ยได้
อืม
ได้โชคใหญ่ทุกคน
โชค
แม่
เลย
ได้โชคใหญ่
วนิดาก็จะมาบนหัวหมู
หัวหมู
โอ
หัวหมู
้
โอ
เก้าหัว
้
โอ้
ครับ
ค่ะ
เก้าหัว เดี๋ยวจะมา
พ่อแม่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 ที่ชุมพรก็บนหัวหมูเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็ได้โชค
อืม
ครับ
เยอะ
หัวหมูกับไก่เนาะ
ครับหัวหมู
ใช่
ใช่หัวหมูกับไก่
ค่ะ
แม่แม่แม่
ได้โชคเป็นล้าน
แล้วแต่แล้วแต่ปู่จะชอบ
วนิดานี่หัวหมูเก้าหัว ไก่เก้า
ครับ
อื
ตัว
ม
ปู่น่าจะชอบหรือเปล่าเนาะ
ให้ทั้ง
ค่ะ
เผื่อใครอยู่ทางบ้านก็ลองบนดู
ปู่ทั้งย่า
ลองบนดูเนาะ
อ่านี่แหละทั้งปู่ทั้งย่า
ครับ
ครับ
เขาเตรียมมาให้
อ๋อค่ะ
อืมครับ
ให้ทั้งปู่ทั้งย่า
อ่า
ให้ทั้งปู่ทั้งย่านะครับที่ปู่นำอ่ะรอรอลุ้นเลขธูปของ
อืม
คุณพ่อนะครับ
เดี๋ยวเรารอลุ้นเลขธูปนะคะงวด
ทูบมารอ
เดี๋ยวให้คุณพ่อแต่ง
ก่อน เข้าตรงๆเลยนะคะเจ็ดแปด
ถวายปู่ก่อนนะครับ
จุดชนกันมา
ใช่จุดเลขธูปชนกับอาจารย์นะคะ
ห้ามขึ้นดู
คุณพ่อบอก อ่า สี่งวดนะคะ ถูกมาสี่งวดติดนะคะ รับโชคไปสามแสนกว่าแล้วนะคะ คนดวงเฮงนะคะจากสกลใช่
เฉพาะปีนี้ แต่ไม่รวมปีก่อน
อาจารย์เลย
<laughs> เฉพาะปีนี้เนาะ
นะครับ เฉพาะปีนี้
โอ้เฉพาะปีนี้ไม่รวมปีก่อน
เฉพาะปีใหม่เฉพาะปีใหม่
เฉพาะหลังปีใหม่มานี่
โอ้
เฉพาะหลังปีใหม่
ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับได้ปีใหม่มาครับ
โอ้โห
แต่ปีก่อนนู้นก็ได้หลายล้านอยู่
สุดยอด
จากปีใหม่มา
อืม โอ
จะจุดเลยเหรอค้รับ
ไม่ครับผมจะ
เลขธูปเนี่ยนะคะ
อ๋อ
มา
เลขธูป
อันนี้
ทำวิธีแล้วจะเดินไป
ในมือ อ
อ๋อ
คารวะก่อนแล้วค่อยมาจุด
ืม
อ๋ออันนี้
ครับผม
เลขธูปนะคะ
คือธูปที่เอามาด้วยนะครับก็จะมาทำพิธีแล้วก็
ได้นำมาด้วยเดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะฮะ
จะ
ขอของท่านอยู่ที่บ้านใหญ่นะ
คารวะก่อนแล้วค่อยจุด
ถ้าชุดเล็กจะเป็นผลไม้ครับ
งวดงวดหน้าว่ายังไงนะครับบนบนปู่ว่า
นะ จะเอาบนเอาหมูหันทั้งตัวครับ
โอ
อ๋อหมูหันทั้ง้ตัวเลย
ครับหมูหันทั้งตัวถ้าได้ชุดเล็กก็จะเอาผลไม้เก้าอย่างครับ
อืมครับ
บอกปู่ไว้สองอย่างนะ
ครับ
เล็กกับใหญ่เนาะ
ครับผม ครับผมจะได้เข้าใจเราจะไม่ผิดคำพูดกับปู่ครับ
ครับเล็กกับใหญ่ นะ หมูหันนะครับปู่งวดหน้าครับ
ปู่ได้ทำตามคำพูดแล้วครับผม
เด็ก
ขอรางวัล
นี่นะ
ครับ
มาเด้อ
วินาทีลุ้นกันนะคะคุณพ่อเพิ่นจะ
จุดธูปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้น
เด้อ
จุดนะคะ
กันต่อ
ไม่
พ่อ
จุดเลข
ต้องกลับ
ไปเดิน
ธูป
ปู่ย่าเด้อครับผม
ขอมารอบแล้วเมื่อกี้
เดินรอบตำหนักแล้วนะครับไปข่อทุก
ใช
ใช่ที่
ที่
นี่แก้วฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
โอ้ฝันเห็นพระเจ้าอยู่หัว
พระเจ้าหัวก็ฝันเห็น
อืม
อืม จุดแล้วนะตอนนี้
ว่าแกไปวัดที่บ้านให้ด้วย
อืม
อืม
สร้างบ้านใหม่
โอ้โหไปวัดที่บ้านให้ด้วยที่บ้านที่จะสร้างใหม่เลยครับ
ไม่ได้สร้างแต่ฝันว่า
นั่นแหละคือจะสร้างบ้านใหม่
ว่าพระเจ้าอยู่หัวจะไป ปู่ย่าจะให้รางวัลที่หนึ่งแล้วงวดนี้
อืม
ข้างหน้า
ปู่ย่าจะให้เรา
จะได้เห็น
ปู่ย่า เอาให้แม่นๆเลยไม่ต้องกลับเหมือนเที่ยวก่อนนะปู่นะปู่ย่านะครับ ปู่ชอบอะไรขอให้เข้าความฝันเลยถ้าเข้าแม่นๆครับ
ดูตัวเลขกันนะครับ
อืม
ครับ
จุดปักแต่นี้ก็ได้ครับพ่อปักใส่หัวหมูเลย
ปักใส่หัวหมูเลย ปักใส่หัวหมูเลยนะครับ
อ่ะปักไปที่หัวหมูแล้ว
นะครับ
ดับเลยครับพ่อ
โอ้นี่นะครับท่านผู้ชม
สี่งวดรับสามแสน
ให้ตรงๆเยอะๆเลยทั้งปู่ทั้งย่า
สี่งวดนะทุกคน
ทั้งบริวารของปู่ในนี้ให้ช่วยเหลือลูกหลานครับ
เมื่อวานยังถ่ายอยู่ที่นู่นเลย
ใช่หรือมั้งใช่ เพราะว่าเขาจะไปประกวดติดน้องอะไรนะ
บางคนก็ชอบดู
ทั้งย่าทั้งบริวารช่วยเหลือลูกหลานแน่แล้วงวดนี้
จะตอบไม่ได้เลย
ลองเหตุกัน
มันตัดต่อเป็นว่าเล่นเลยแต่ละช็อตแต่ละช็อตโอ้
เบรกไม่ได้
ไม่เห็นหรอก
ซูมใส่ของผมก็ได้ของผมเห็นเลย
เดี๋ยวถ่ายตอนจบทีเดียวอันนี้ก็ถ่าย
ครับพี่อ๋อ
โอ้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มาแล้วคนดวงเฮง
คนดวงเฮงมาแล้ว
นั่งเฝ้าเอาก่อน
นี่ไงคุณลุงคนดวงเฮง
เดี๋ยวคนนั้นเขาจะมาดักหน้าเราจะมานั่งเลย
ศูนย์ค่ะ
สี่งวดรับสามแสน
ศูนย์หรือเก้า
หัวหมูถวายปูจัดเลย
ศูนย์หรือเก้า
มากับอากาศพอดี
มาดีแล้ว
มาถึงไวจัง
พอดีเลย
นะ
เมื่อวานผมยังดูคลิปอยู่ที่นู่นเลย
ส่งร้าน
อ๋อ
ได้ไหมดำดงได้ไหม
ตรงไหนลุง
ได้หมดปูให้อ่ะ มีหมดแล้ว
ตัวแรกศูนย์
มาแล้วนะครับ ตัวแรก ศูนย์ครับ ศูนย์มาแล้ว เราลุ้นตัวที่สองนะครับ
เอาองค์ดำไป
นี่ถ้ามีศูนย์เก้าหนึ่งนี่เป๊ะเลยนะนี่นะ
อะไรก็ขอให้มีก็แต่
อ่า นะ
ฝันไว้แล้วนะ
ว่าตรงๆละเดี๋ยวอาจารย์ให้ครับตัวไหนเราก็
เพราะว่า ฝันเห็น
หัวม่อนขึ้น
ตรง
พระเจ้าอยู่หัวก็
มาเนี่ย
ก็เก้านะรัชกาลที่
หัวม่อนขึ้นมาแล้ววะ
สิบ
เจ๊
นะ
เดี๋ยวว่าแล้วสุดก่อน
การที่สี่
แล้วล่าสุดรวมกันมีได้ได้กี่ได้กี่บาทกัน
สามแสน
นะ
สามแสนกว่า
สามแสนกว่า โอ้ยืมได้แสนได้ไหมครับกำลังสับสนเงินเลย ไม่ต้องยืมก็ได้เนาะเอาตาม
เดี๋ยวว่าแล้วจะเก่า
ไม่ก็ได้ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งก่อน
ลุงเนาะ อ๋อ เนาะ ไม่ต้องยืมให้เลย
อ่า
มาบ่อยแล้วมาเจออาจารย์ทุกมาเจออาจารย์ทุกครั้งไหมเนี่ย
เออ เออ
ได้เปิดเนตรทุกครั้งไหมที่มาเจอ
บางทีงวดแปดแปดผมไม่ได้เจอคนเยอะผมเลยกลับไป
งวดแปดแปด
งวดที่ดังที่สุดนะ
งวดที่ดัง
คนมันเยอะ
งวดงวดให้แปด
คนมันเยอะเกินอืมก็เลยไม่ได้เจอ
เออ ร้อยแปด มาผมไม่ผมมองเห็นแล้วผมก็กลับไป
มา
เพราะมันคนเยอะครับ
อืม ล่าสุดนี่ฝันเห็น ราชอ่าในหลวงรัชกาลที่สิบ
ศูนย์แปด
อืม
นะ
ศูนย์แปด
คิดว่าเลขในธูปต้องมีเก้ากับหนึ่งกับศูนย์
นี่นะครับคุณพ่อผู้ดวงเฮงนะครับเนาะ มีโชค
อย่าว่าแล้ว
เนาะ
มีอะไรก็ดีหมดครับ
ศูนย์แปด
นะเอาแต่
บุญ
ขอให้ปู่ให้ปู่กับย่าให้ครับ
ตอนนี้ เอา
มีบุญ
เอาหัวหมูมา
ให้ปู่กับย่า
สัมพันธ์
ถวายบ่ครับเนี่ยเอาหัวหมูมา
พูดยังไงเท่า
กับ
ไหว้บ่บน
ถวาย
ผู้ใหญ่อาจารย์นอต
เอาไว้บ่
เพราะว่าบนบนเอา
ตี้นะครับท่านผู้ชม
บนเอาไว้มา
ไว้ครับ บนเอาไว้ว่าถ้า
ถูกมาสี่งวดแล้วครับ
วัดที่สร้างบ้านให้คุณตารัต
ครับ
อายุเจ็ดสิบแปดปีเอ้า
ครับ
อ่า
หกสิบเจ็ดปี
หกสิบแปด
หกสิบครับ
หกสิบเจ็ด
สิบแปด
แปด
หกสิบเจ็ด
นี่จะออกนี่นะเท่าไหร่นะ
แปด
มาตัวไหน
ตกลงอะไรกันแน่นะ
ศูนย์แปด
หกสิบแปด
หกสิบแปด
อายุหกสิบ
เจ็ดหกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดนะครับ
หกสิบเจ็ดนั่นเว้ ยเอา ว่า
มาตัวไหน
พอสองงวดนี้นะครับเรามารอลุ้น
นะ
ศูนย์แปดแล้วนะ
ตัวเลขกันนะครับท่านผู้ชม
เลขที่คุณ
ศูนย์แปดแล้วนะ
อย่าบอกว่าแปดหกนะ
อ๋อศูนย์แปดแล้วนะเนี่ย
คุณตารัต อายุหกสิบเจ็ด
อย่าว่า
เออ
นะที่จุดได้โอ้หัวหมูทำไมมีเลขกันนะ
มาเกิดมา
เลี้ยวมีเลี้ยว มีเลี้ยวด้วย
ศูนย์แปด
โผล่มาแล้วนะครับสองตัวนะครับ
มีเลี้ยว
โอ้
ศูนย์แปดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
กินหัวหมูกินไม่ได้หรอก
มาหาที่หลบภัย
ผู้รอดหรอ
ไอ้
ไม่ใช่หกก็ ต้องเจ็ดดิ
ผู้นอน
โอ้
ศูนย์แปดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
ผู้หลอด ผู้หลอดอยู่บ้านยังไม่ทันมา
มาช่วงบ่าย
ประตู ล็อกไปเร็วล็อกไปเร็ว
ไงไงเนาะธุรกิจเรานี่
มีประตูกันนะ
ฮะ
มามาแต่ก่อนซื้อ
มีประตูกันนะ
โทรหาซะหน่อยนะ
ซาลาเปานะให้
วันนั้นก็โทรมาว่าเป็นตำรวจวะ
บอกมันมาคุยกับพี่นี่ทีหลัง
ว่ามีชื่อผมอยู่ในบัญชีเว็บพนันเลยก็
โอ้ย
เป็นแต่อย่างมันเป็นนั่นสิ
ศูนย์แปด
อืม
เก้าเนาะ
โทรมาอย่า
ตัวไหนก็ดีว่า
ตัวไหนก็ได้ก็ตัวไหนก็จัดหนักเลยใช่ไหม
ถ้าให้การให้
ตัวที่สองมาแล้วนะครับ
ตัวไหนก็จัดเลย
ไหนก็ดีหมด
นะครับตอนนี้เรามาดูเลขธูป
แปดครับ
ก็เลย
ศูนย์แปดมาแล้วลุ้นตัวที่สามนะครับ
คุณตาดีกว่า
แล้วปู่ต้องให้ตรงๆแล้วงวดนี้
ตรงๆเลย
มีเลขในใจมาแล้วค่ะคุณพ่อ
หัวหมูนี่หัวเท่าไหร่นี่
อะไรครับ
มีบินมีบิน
ไม่ได้ดูบิล
บินอยู่เมื่อกี้
มาดูบินนี่มา
เลยครับ เขาให้มาเท่าไหร่แล้วก็จ่ายเลยเพราะว่าเรามาทำบุญ
มา มาหัวหมูนี่แหละมาเอาเลขหัวหมูนี่เนาะ
ไม่ใช่แค่หัวหมูนะพี่อ๋อ
หืม
พี่อ๋อดูรอบๆไม่ใช่แค่หัวหมูนะ
ทำไม
มีหมดครับครบตัวครับครบตัว
มีครบชุดนะ
อ๋อ
ก็มีหัวมีหางมี
มีเครื่องลาบด้วย
เครื่องรับ
ขา
มันรวมทั้งหมด
น้ำจิ้มพร้อม
ครั้งแรกตัวนี้ครั้งสองตัวนี้จะเป็นตัวนี้
อ๋อไม่เอามีแต่ศูนย์ศูนย์
มาดีแล้ว
โอ้มีการเลือกอีก
แปดแปดมาดีแล้วเลือกกันเนาะ เลือกได้เนาะ
พูดแล้ว
อ่า
เอาลูกปิงปองนี่เนาะไป นะ
มีการเลือกอีก
แต่ของประจำของอาจารย์มาแล้ว
เลขทูปป่ะ
เอาเลยคือ
หลายปีเนี่ย
แปดหนึ่งหรือเปล่าแปดหนึ่งแปดสี่
ให้ขวยเขกันแล้วกัน
หลายปีเนี่ย
เนาะ
กันว่าคุยกัน
ให้ขวยเข
ลงเพื่อจำได้ศูนย์แปดหนึ่งเนาะ
ธรรมดานี่พระเจ้าอยู่หัวเพื่อนสิฝันนี่
ครับ
อืม
สิบปีว่าฝันเป็นยังไง
เนียนครับ ผู้พันในเกียรติเนาะ
ลองดูก่อนเลยเอาเปิดจำได้ศูนย์แปดหนึ่งเอา
จริงเหรอ
เอ้ยเอาก่อนเลย
เอาก่อนเอา
เอา
เอาก่อนเลย
เอา ลองดู เผื่อได้
หันมาพี่
แปดมีหนึ่ง
เอา
เอา
ตอนนี้ลุ้นให้คุณพ่อเพิ่นจับเลขปิงปองอะไรอะ
ปึ๊บ เจ็ด
คุณพ่อจับปิงปองนะครับ
เจ็ด
อ่า
เจ็ดนะครับท่านผู้ชม
เอา
เจ็ดกับหนึ่งคล้ายๆกัน
ใส่ขึ้นไปวะใส่ขึ้นไปก่อน
เจ็ดมาแล้วนะครับท่านผู้ชม
เจ็ด
ตัวแรกนะครับ
ตัวแรกเจ็ด แปดเก้า
เก้า
เก้า
เอา
เก้านะครับตัวที่สองเก้านะครับท่านผู้ชม
เจ็ดเก้า ตัวที่สองเก้า หนึ่ง
หนึ่ง
เอา
อ่าเจ็ดเก้าหนึ่ง
เจ็ดเก้า
เจ็ด
ไป
เจ้า
เก้าหนึ่งนะคะ
รู้ต่อทูบใกล้หมดพอดี
ตัวเลขคุณพ่อ
เอามาลุ้นเลข
มันจะ
นะครับผู้ดวง
ธูป
ชนกันไหม
เฮงนะครับเลือดเป็นจับลูกปิงปองนะครับท่านผู้ชมเรามารอ
กันต่อ
การขาได้ไหมก็เดี๋ยวต้องตั้ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ไหม
ท้ายมาแล้ว
โมหนึ่งกับสี่
หนึ่งจะชัดเลยครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งจริงๆ ถ้าฝันเห็นอย่างเงี้ยเห็นแล้วรอทิปเนี่ยต้องมีศูนย์มีเก้ามีหนึ่ง
ศูนย์
อืม
รอสิบก็หนึ่งศูนย์เนาะ
ใช่
หนึ่ง
เนี่ยพอดีเลขแปดนะใช่ไหมครับ
มาเลย
มีศูนย์
เลขแปดนะมันหายแหว่งไปหน่อยนึงเนาะ
แปดหนึ่งนะครับท่านผู้ชม
อืม
เที่ยวก่อน
อืมมันได้ยินเสียงพี่อ๋อมันมาเลยดูดิพลัง
อ่ะอะไรลูก
วันนี้เห็นรอสิบนะครับไปวัดที่ให้
จำเสียงได้
อืม
นะครับรอสิบก็ต้องมี
รอสิบมีศูนย์มีหนึ่ง
มีศูนย์มีหนึ่งนะครับก็เป็นหนึ่งศูนย์นะครับเลขประจำ
เลขประจำตัว
เป็นเลขของรอรอ
ตัวนะครับ
สี่
สิบ
ครับบรรยายด้วยว่าเป็นปานินโรสิต
อ่า หนึ่งศูนย์แปดก็ได้
ในหลวง
นี่ค่ะเจ้าของธูปนะคะ
นะครับ
คุณพ่อเพื่อนฝัน
แปดศูนย์หนึ่ง
หนึ่งก็ยัง
เห็นรอสิบ
นะครับ
จางๆอยู่นะเนาะ
นะคะ ไปวัดที่จะสร้างบ้านให้นะเนาะความฝันนะคะ
แต่ว่าเป็นหนึ่งนะนะ ยังไงก็หนึ่งนะ อืม
หนึ่งแน่นอนนะครับ
ตรง
หนึ่ง
ท่านผู้ชม
กับเลขความ
โอ้
เนาะหนึ่ง
ฝันเนาะ
หนึ่งนะคะ
รอลุ้นนะครับท่านผู้ชม
ตรงกับเลข
เลขความฝันก็
หนึ่งวันที่
ความฝันด้วยนะคะ
ตรงกับเลขปิงปองด้วย
วันไม่เกินวันที่
จะเลขอะไรตัวที่
เลขปิงปอง
สิบเก้า
สาม
จับได้เจ็ด
เอา นะครับมา
หนึ่งก็เป็นหนึ่ง
เก้าหนึ่งนะ
พร้อม
แน่มาพร้อมกับความฝันเลย
คะ
ความฝันเลยนะครับ
ฝันเห็นรอสิบนะครับ
ตรงจริงๆนะเนี่ยอ่ามีโอกาสแล้วงวดนี้
คนที่เจ็ดครับ ท่านหนึ่งนะครับ
ต้องไปหาซื้อตามคุณ
รอลิฟ
หมดแล้วนะครับนะ
พ่อแล้ว คุณพ่อรัฐ
มันก็ไม่หมดแล้วนะครับ
ฝันว่ารอสิบมาสร้างบ้านให้นะครับ
อายุ หกสิบเจ็ดปี
ศูนย์แปดหนึ่งก็เลขมันไม่ชัดตัวล่าง
คุณพ่อที่มาจุดเนี่ย
ศูนย์แปดหนึ่ง
ตัวล่างไม่ชัดนะ
นะลุ้นลุ้นลุ้น
จับปิงปองได้
หายเลยเนาะ
เจ็ดเก้าหนึ่ง
ครับ
อ่า
มาแล้วนะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับเราก็มารอลุ้น
หายไปเลย
เรื่อยนะหน่อยตัวล่าง
ศูนย์แปดอะไร
ตรงกับเลขชุดอาจารย์น็อตจะปล่อยตัวไหน
ทำไมลง
ตัวล่างมันจะหายไปเรื่อยๆป่ะ
นะครับอาจารย์น็อตตี้จะปล่อยตัวไหนนะครับ
หรือจะให้สองตัวเนาะเดี๋ยวเออ
จะให้สองตัวเปล่า
อืม
ไม่หายไปเรื่อย
ตัวล่างนี่มันจะชัดขึ้นมาชั่ว
แป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เป็นหนึ่งหรือสี่
ทูบส่วน
มัน
หนึ่ง
มากจะเป็นแบบนั้น
แหลมๆไหม
หนึ่ง
ๆชัดมาแล้วหายเลย
อืม
เป็นหนึ่งนะครับเนาะมองทันก็ทันนะครับ
คิดเลย
อ่ะตอนนี้ก็
มาแล้ว
ผมยังเห็นว่าเป็นหนึ่งเลยนะเนี่ย
ลุ้นนะคะเลขธูปกันเนาะ คุณพ่อคนดวงเฮงอ่ะถูกมาสี่งวดติด
มันไม่หมดแล้วนี่ไม่ไหม้ต่อแล้ว
รับโชคสามแสนนะคะแล้วก็เมื่อคืนเนาะก่อนมาที่นี่ก็ฝันเห็นรอสิบนะคะไปวัดที่ดินจะสร้างบ้านนะคะแล้วก็มาจุดเลขธูปนะคะ
มันไม่ไหม้แล้วมันหมดแล้วนะ มันดับแล้ว
ตรงกับเลขความฝันเนาะแล้วก็คุณพ่อฝันว่า
มันยังไม่มาเลยนะ
มีคนไปทำร้ายคุณพ่อนะคะคุณพ่ออายุหกสิบเจ็ดปี
คอยดูมันจะแวบขึ้นมาในชั่วพริบตา
อ่าหกสิบเจ็ดย่างหกสิบแปดนะคะทุกคน
ก็ปูไปช่วย
ว่ามี ใช่แล้วก็ปู่ไปช่วยแล้วก็ปู่บอกว่าจะให้โชคด้วยนะคะ
แต่ชอบตัวไหนจัดตัวนั้นเลย
นี่ก็ ใครชอบตัวไหนตรงใจตัวไหนก็สามารถตามตัวนั้นได้เลยเนาะย้ำนะคะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะทุกคนเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
มันจะหายเลยเนาะ
ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ